สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MilkTea นะคะ วันนี้ MilkTea นะคะ จะพาคุณพี่มาเล่นค่าย พี จี นะจ๊ะ วันนี้เรามาเล่นค่าย พี จี กันนะคะทุกคน พี จี ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์การบอกนะคะ ว่าเกมนี้แตกหรือไม่แตกในเวลานี้นะจ๊ะทุกคน อ่า วันนี้น้องจะพามาเล่นเกมนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนเกมมงกุฎอะพี่สล็อต พี จี มงกุฎนะคะ เขาว่ากันว่าเออมันแตกดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะเออมาลองดูแล้วกันนะคะ ว่ามันจะแตกหรือเปล่า แต่ว่าก็คือเครดิต หนึ่งพัน บาทเหมือนเช่นเดิมเลยนะคะ เครดิต หนึ่งพัน เลยค่ะ ไปที่ แปดสิบ หมุนนะคะ แต่ว่าเราไปที่เบส สามสิบ บาทเหมือนเดิมนะคะทุกคน เออมารอดูกันนะคะ ทุกคนว่ามันจะแตกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่าเคยเล่นเกมนี้ไปหรือยัง คือนานมากแล้วที่ไม่ได้เล่นค่าย พี จี นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกก็เลยเออไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ย เออแต่วันนี้ก็เออว่า ลองดูนะคะ อ้าวมาถึงก็ได้ สี่ร้อยหกสิบแปด บาทเลยนะคะ ทุกคน ได้อีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ อ่ามาถึงก็รับไปนะคะ รับไปค่ะ มาถึงก็รับไปอีก หกสิบ บาทจ้า มารอดูนะคะว่ามันจะร่วงไม่ร่วงนะคะ ยังไงคะทุกคน โอ้โห รับไปอีก สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ รับไปอีกแล้วนะคะวันนี้ ก็น่าจะแตกอยู่นะคะ แรกๆมาก็แตกแบบนี้นะคะ แต่นานๆไปไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่ๆ โอ้โห รับไปก่อนเลยนะคะ รางวัลรวมช่วงนี้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทจ้า รางวัลก้อนโตของเรานะจ๊ะ แล้วเราก็ไปหมุนกันต่อเลยนะคะทุกคน เพิ่งผ่านไปไม่กี่หมุนเองอะรับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทจ้า หมุนไปอีกเลยนะคะ หมุนไปค่ะ จะดูนะคะ รางวัลจะแตกอีกหรือเปล่านะคะ อ่ารับอีกแล้วนะคะ สองร้อยสิบ บาท หมุนไปต่อค่ะ รับมาอีก สาม บาทนะคะทุกคน เออ รับแค่ สาม บาทเท่านั้นเองนะคะ รอบนี้นะคะ หมุนไปต่อเลยค่ะ เพิ่งหมดไปสี่หมุนเองนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคน คือหมดน้อยมากในการหมุนรอบนี้นะคะ แต่ว่าเออแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ รอดูว่าจะแตก ว่าจะแตกหรือจะแดกนะคะ ฟังเพลงเบาๆสบายๆไปด้วยนะคะทุกคน เออ โอ้โห ไม่เข้าเลยนะคะ ตั้งแต่รอบนั้นก็ยังไม่เข้านะคะ อ่ายังไงต่อดี จริงๆเราได้ขนาดนี้เราหยุดเล่นก่อนก็ได้นะคะพี่ๆ แบบถอนเลยอะเออ แต่ว่าไม่ค่ะ เราเป็นคนที่แบบเออไปต่อเรื่อยๆนะคะ จะหมดก็หมดจะได้ก็คือได้ เดี๋ยวมันก็ปังเองนะคะ มันไม่พอนะคะ แค่นี้ แต่ใครอย่าทำตามนะคะ อย่าทำตามนะคะ คือแบบถ้าได้แล้วเลิกเลย อ่ะ free spin จะเข้าหรือเปล่า free spin ไม่เข้านะคะ รับไปแค่สามบาทจ้า พี่ท่านใดนะคะ อยากรู้ว่าน้องเล่นเว็บไหนนะคะ อยากรู้ว่า MilkTea เล่นเว็บไหนนะจ๊ะ ให้พี่ๆนะคะ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ MilkTea ปักไว้ให้ทุกคลิปเลย เออคุณพี่จิ้มลิงก์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ จะมีแอดมินสวยๆคอยตอบอยู่นะคะ ทุกคน คือตอบเร็วมากนะคะ ค่ายนี้ค่ะ แบบฝากถอนเร็วมาก ไม่มีขั้นต่ำเลย เออ แนะนำเลยนะคะ ค่ายนี้แนะนำเลยจ้า คุณพี่ท่านใดสนใจนะคะ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะ เออ ไปจ้า รับต่อจ้า รับรัวๆนะคะ รับไม่หยุดเลย เออ รับอีก รับอีกนะคะ รับอีกเก้าบาทแล้วจ้า รับอีกเก้าสิบหกบาทแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้โห รับอีกยี่สิบเจ็ดบาทจ้า เออ รับอีกหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะคะ โอ้โห free spin ไม่เข้าเลยนะคะ free spin ไม่เข้าเลยเนาะ โอ้โห ได้แต่ตัวคูณหนึ่งนะคะ รับไปก่อนสามสิบบาทนะคะ โอ้โห คูณสามเข้าไปนะคะ รับแค่เก้าสิบบาทจ้าอ่ะคูณห้าลงมาแล้วนะคะ คูณห้าลงมานะคะ ก็รับไปหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทจ้า แล้วก็หมุนไปจ้า เออ คูณสองยังไง คูณสอง คูณสองร่วงไหม คูณสองไม่ร่วงนะคะ คูณสามมาจ้า โอ้โห รับไปก่อนหกสิบบาทนะจ๊ะ คูณสองยังไง เออ คูณสองรับอีกแล้วนะ คูณสามมา คูณสามร่วงอีกไหมร่วงอีกไหม โอ้โห รับไปเจ็ดสิบแปดบาทจ้า โอ้โห รับสามบาทนะคะ คูณสองเข้าไหม เออ คูณสองเข้าแล้วร่วงลงมาจะได้เท่าไหร่คะพี่ๆ โอ้โห ไม่ได้นะคะ เออ หมุนไป หมุนไป ได้แค่สามบาทเองนะคะทุกคน รับอีกยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ รับอีกเก้าสิบบาทจ้า เออ อ่ะคูณเข้ารัวๆนะคะ คูณเข้ารัวๆเลยนะคะ ใครไม่แตกเราแตกเองนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หรือกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะจ๊ะ บางทีแบบเออมีโปรโมชั่นมาแนะนำไลฟ์ขึ้นไลฟ์ทรงไลฟ์สดอย่างเงี้ย เออ จะได้ไม่พลาดนะคะทุกคน ติดตามไว้เลยนะคะ ติดตามไว้เลยอย่าพลาดเลยนะคะ รับไปก่อนช่วงนี้อีกสองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้า แพมมากๆรางวัลก็จะเข้ารัวๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เปิดเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ คือแบบชิลๆเลยนะคะ แตกก็คือแตกไม่แตกก็คือหมดนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะทุกคน ไป เออ รับอีกแล้วค่ะ รางวัลก้อนโตของเรานะคะ รางวัลก้อนโตของเรามาดูนะคะ ว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน รับไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทจ้า เออ ไปจ้าไปจ้า ก็ไปสิจ้าไปสิจ้าเออยังไงดียังไงดีจะหยุดไหมโอ้โหจะพอหรือเปล่าคะหรือหมุนไปกันต่อนะคะก็คือ bet สามสิบบาทเลยนะคะเพิ่งเล่นค่าย พี จี แตกนะคะหลังจากที่ไม่แตกนานมากก็เลยไม่ลงคลิปนะคะเพราะมันไม่แตกก็เลยเออแบบ fail อะ fail ก็เลยแบบไม่มีอารมณ์อะค่ะไม่มีอารมณ์จะถ่ายให้ดูนะคะไม่มีอารมณ์เล่นให้ดูนะคะแต่วันนี้เออว่ามันมันเหมือนมีลางเนาะว่าแบบเออมันอัปเดตใหม่แล้วก็ลองดูสักหน่อยเออมันแตกเฉยอะแก แนะนำเลยค่ายนี้นะคะจิ้มใต้คอมเมนต์เลยนะคะพี่ๆไปแล้วนะ